ท่านผู้ชมครับวันนี้สกู๊ปจะมาพูดถึงทีมการท่าเรือ เอฟ ซี ในไทยลีกครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าดูกันแบบที่เรียกกันว่าฤดูกาลนี้มีการพัฒนาเกี่ยวกับนักเตะกับการเล่นแน่นอนเพราะว่าได้โค้ชอเล็กซานเดอร์กาม่าผู้เชี่ยวชาญในไทยลีกที่อยู่กันมากับสโมสรไทยหลายสโมสรที่สำคัญก็คือว่าในการท่าเรือ เอฟ ซี มีการปรับเปลี่ยนต่างๆเกี่ยวกับนักเตะมากมายเหมือนกันโละนักเตะที่การท่าเรือนั้นไม่ได้อยู่ในการทำทีมออกไปแต่สิ่งหนึ่งที่น่าจับตาก็คือว่าการที่เควินดีลมลำซึ่งอยู่กับการท่าเรือ เอฟ ซี มาถึงแปดปีตอนแรกเนี่ยข่าวบอกว่าการท่าเรือไม่ต่อสัญญาแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าการท่าเรือ เอฟ ซี นั้นได้ข้อเสนอจากสลังงอเพื่อที่จะซื้อตัวเควินดีลมรำแบ็กซ้ายของการท่าเรือซึ่งเป็นจอมแอสซิสต์มากที่สุดในทีมถ้าถามว่าค่าตัวเป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าการท่าเรือพอใจที่จะปล่อยเควินดีลมรำออกไปซึ่งเป็นการที่ตกลงกันซึ่งสลังงอนั้นก็ได้พิชาอุทาจากเมืองทองไปแล้วได้เควินดีลมรำอีกคนหนึ่งก็ถือว่าครั้งนี้สลังงอนั้นก็เสริมทีมได้ดีเหมือนกันแต่ว่าใครจะมาแทนแบ็กซ้ายในการท่าเรือ เอฟ ซี ก็ต้องบอกว่าเท่าที่ทราบกันมาเนี่ยตามข่าวกันมาเนี่ยอเล็กซานเดอร์กาม่าก็จะจับนักเตะอินโดนีเซียคืออัสนาวีซึ่งเล่นได้ทั้งซ้ายและก็ขวาเลยนะครับก็อาจจะจับนี่แหละอัสนาวีนั้นไปเล่นแทนที่สำคัญก็คือว่ามีการเสริมตัวต่างชาติเข้ามามากมายเอาง่ายๆกองหลังที่ทุกคนรู้จักอย่างเช่นโรบินซูลาก้าเนี่ยจากอิรักเนี่ยแน่นอนเล่นไทยลีกมานานนี้รู้สไตล์ไทยลีกเป็นอย่างดีได้ผู้รักษาประตูจอมเก๋ากลับมาอีกด้วยที่จะมาเล่นไทยลีกก็คือไมเคิลฟานเคชการ์ดเรียกว่าเสริมกันได้ดีแล้วก็มีนักเตะญี่ปุ่นที่อยู่ในนั้นยังไม่ได้ออกไปเนี่ยก็คือโนโบรุชิมุระเรียกกันว่าคนนี้ถือว่าแข็งแกร่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีแล้วก็ทำประตูได้ดีอีกด้วยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีพี่น้องฟันดี้คืออิซานฟันดี้แล้วก็อิรฟานฟันดี้อยู่ถือว่าสองคนนี้ก็แข็งแกร่งเหมือนกันนอกจากนั้นนักเตะเก่าๆก็กลับมาท็อปฟอร์มก็คือบดินทร์ผาลานี่แหละอดีตทีมชาติไทยนั้นกลับมาฟอร์มดีหายบาดเจ็บกลับมานอกจากนั้นแล้วก็มีนักเตะเก่าๆธีรศักดิ์เผยพิมายสุพนันท์บุรีรัตน์วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญก็ยังอยู่ เสริมนักเตะต่างชาติเข้ามาเนี่ยกามาเบนเดชเป็นกองกลางตัวสำคัญอีกคนหนึ่งเทอุสปาโต้พวกนี้เป็นกองหน้าที่เสริมเข้ามารวมกระทั่งไบรอันเปเลอาเรียกกันว่า ฤดูกาลนี้การท่าเรือ เอฟ ซี นั้นดูดีเลยนะครับที่สำคัญก็คือว่าเราก็เห็นฟอร์มกันแล้วว่ามีการอุ่นเครื่องที่การท่าเรือไปอุ่นโดยการไปแข่งขันที่อินโดนีเซียกับฟุตบอลเพล่าเพรสิเดนต์สองพันยี่สิบห้าแล้วก็คว้าแชมป์มาโดยการที่ชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ดจากแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษถือว่าฟอร์มของอเล็กซานเดอร์กาม่าที่มาคุมทีมครั้งนี้ดูดีเลยนะครับที่สำคัญก็คือว่ายังได้กำลังใจจากมาดามแป้งนายกสมาคมเรียกว่าไปให้กำลังใจกันตลอดแบบนี้ถือว่าน่าจับตาในฤดูกาลนี้กับการท่าเรือ เอฟ ซี แต่ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าก็ต้องดูกันไปยาวๆนะครับต้องดูกันไปก่อนว่าแรกๆจะเป็นอย่างไรกันบ้างเกือบสักสิบแมตช์เนี่ยเราก็จะเห็นการเล่นเราก็จะเห็นผลงานว่าจะออกมาเป็นอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจอกับทีมใหญ่ๆเจอกับบุรีรัมย์เจอกับเมืองทองทรูแบงคอกหรือกระต่ายแก้ว บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรถือว่าครั้งนี้การท่าเรือ เอฟ ซี เนี่ยมีลุ้นจริงๆเลยนะครับกับฤดูกาลนี้ของไทยลีกน่าจับตาและที่สำคัญก็คือว่าการท่าเรือ เอฟ ซี เนี่ยจริงๆเป็นทีมที่เล่นโดย entertain แฟนบอลอยู่แล้วและเป็นทีมเดียวที่มีแฟนบอลนั้นสม่ำเสมอตลอดต่อจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและถ้าเกิดว่าผลงานออกมาดีแบบเนี้ย แฟนบอลของการท่าเรือสิงห์เจ้าท่านี้เรียกกันว่าพออกพอใจแน่นอนก็ต้องดูกันกับความสามารถของอเล็กซานเดอร์กามาและก็นักเตะของการท่าเรือที่มีอยู่ผลจะออกมาเป็นอย่างไรวันที่สิบห้านี้เปิดไทยลีกกันแล้วสิบห้าสิงหาคมจับตาดูกันดีๆกับการท่าเรือ เอฟ ซี ในไทยลีกกันนะครับ